ความลับของยิ้มแรกในตอนเช้า ตอนที่หนึ่ง แสงอาทิตย์ยิ้มให้ก่อนใคร ทุกเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่หลังภูเขา มีบ้านไม้สีฟ้าหลังหนึ่ง ที่มักจะตื่นสายเสมอ บ้านนั้นคือบ้านของมะลิ เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ ที่ชอบห่มผ้าหนาๆ และพูดกับแม่ทุกเช้าเสียงอู้อี้ว่า ขออีกห้านาทีได้ไหมคะแม่ มะลิยังง่วงอยู่เลย แม่มักจะหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า ได้สิ แต่ห้านาทีของมะลิน่ะ ชอบยาวเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะลูก วันนั้นก็เหมือนทุกวัน ดวงอาทิตย์ค่อยๆลอยขึ้นจากขอบฟ้า ทาบแสงสีทองลงบนกระจกหน้าต่างของมะลิ แสงนั้นอุ่นจนรู้สึกเหมือนมีมือของใครบางคนมากอดเบาๆ แต่ในเช้าวันนั้นมีบางอย่างต่างออกไปเล็กน้อย ขณะที่มะลิยังหลับตาพริ้มอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนมาจากลมอ่อนๆที่พัดลอดผ้าม่านเข้ามา มะลิเอ๋ย ทำไมเจ้าถึงยังไม่ยิ้มตอนเช้าเลยล่ะ มะลิลืมตาขึ้นทันที มองไปรอบห้อง แต่ไม่มีใครอยู่เลย นอกจากตุ๊กตาหมีเก่าตัวโปรดชื่อเจ้าปุกปุก ที่นั่งอยู่ปลายเตียง เธอกระพริบตาแล้วพูดกับตัวเองว่า เสียงใครกันนะ หรือเราฝัน ตอนที่สอง เสียงปริศนาในยามเช้า เช้าวันต่อมา มะลิพยายามตื่นให้เร็วขึ้นเล็กน้อย เพราะอยากฟังเสียงนั้นอีก เธอแอบนั่งรออยู่ข้างหน้าต่าง ขณะที่ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นชมพูอ่อนๆ แล้วเสียงแผ่วเบานั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง มะลิ รู้ไหมว่า ยิ้มแรกในตอนเช้าของเจ้า มีความลับอยู่นะ มะลิรีบตอบเสียงตื่นเต้น ใครกันคะ อยู่ที่ไหนหรอคะ เสียงนั้นหัวเราะเบาๆ คล้ายเสียงลมไหว ข้าอยู่ในแสงของเช้าวันใหม่ ทุกครั้งที่เจ้าตื่น ข้าจะอยู่ข้างๆเจ้าเสมอ มะลิขมวดคิ้ว แสงเช้าหรอ ทันใดนั้น ลำแสงสีทองก็สะท้อนเข้ามาที่ปลายเท้า เธอเห็นฝุ่นละอองระยิบระยับเต้นระบำในอากาศ และตรงกลางของแสงนั้น มีสิ่งเล็กๆ คล้ายจุดแสงกลมๆ ลอยวนอยู่ มันมีใบหน้าเล็กๆ ที่กำลังยิ้มอย่างอ่อนโยน ข้าคืออาทิตตะ วิญญาณน้อยแห่งแสงแรกของวัน มะลิอ้าปากค้าง ท่านพูดได้จริงๆด้วย มะลิหัวเราะเบาๆ เจ้ารู้ไหม มะลิ ว่าทุกเช้าที่เจ้าตื่นโดยไม่ยิ้ม โลกก็จะหม่นลงนิดหน่อยนะ มะลิทำตาโต จริงเหรอคะ จริงสิ เพราะยิ้มแรกของเจ้าคือของขวัญให้กับโลกใบนี้ เป็นประกายที่ทำให้แสงเช้าสดใสขึ้นอีกหน่อย มะลิยิ้มเขินๆ แต่บางเช้าก็มะไม่อยากยิ้มเลยค่ะ มันง่วง อาทิตะพยักหน้าเบาๆ เข้าใจสิ แต่เจ้ารู้ไหม ยิ้มแรกในตอนเช้าน่ะ ไม่ได้ต้องใหญ่โตเลย แค่ยิ้มเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะเริ่มวันใหม่อย่างอบอุ่นแล้วนะ ตอนที่สาม ภารกิจยิ้มแรก หลังจากวันนั้น มะลิตั้งใจจะไม่ลืมยิ้มแรกทุกเช้า แต่ก็ไม่ง่ายเลย เช้าวันหนึ่ง ฝนตกหนัก เสียงลมดังวู่ จนเธอสะดุ้งตื่น มะลิห่อผ้าห่มแน่นแล้วบ่นว่า วันนี้อากาศเย็นจัง ขี้เกียจลุกเลย อาทิตะปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงจางๆ ที่ลอดหน้าต่างเข้ามา อย่าลืมสิ มะลิ ยิ้มแรกในตอนเช้านะ มะลิทำปากยู่ แต่ฝนตก หนูไม่อยากไปโรงเรียนเลย อาทิตะนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดว่า รู้ไหม ข้างนอกนั้นมีดอกไม้ที่ยังคงยิ้ม แม้ฝนจะตกหนัก พวกมันยิ้มเพราะได้ดื่มน้ำจากฟ้า ไม่ใช่เพราะอากาศดีเสมอไปนะ มะลิฟังแล้วหัวเราะเบาๆ งั้น หนูก็จะยิ้มให้ฝนดูด้วย เธอยิ้มกว้างแล้วรีบลุกจากเตียง เสียงหัวเราะของอาทิตะดังขึ้นเบาๆ เหมือนเสียงระฆังเล็กๆ จากวันนั้นมะลิเริ่มมีภารกิจยิ้มแรกทุกเช้า บางเช้าท้องฟ้าสวย บางเช้ามีหมอก บางเช้ามีเสียงพ่อไก่ขันผิดจังหวะจนน่าขำ และทุกครั้งที่เธอยิ้ม อาทิตะจะส่องแสงกลมเล็กๆเต้นระบำในห้อง เหมือนกำลังดีใจ ตอนที่สี่ วันที่แสงเช้าหายไป แต่วันหนึ่ง บางสิ่งเปลี่ยนไป มะลิตื่นขึ้นมาท่ามกลางความมืดขมุกขมัว ไม่มีแสงลอดหน้าต่าง ไม่มีเสียงอาทิตะกระซิบ เอ๊ะ เธอพูดเบาๆ อาทิตะหายไปไหน เธอรอจนเวลาผ่านไปนาน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ แม่เปิดประตูเข้ามาพอดี วันนี้ฝนตกหนักมากเลยลูก ฟ้ายังไม่เปิดเลยนะ มะลิรู้สึกหดหู่เล็กน้อย ทั้งที่ไม่เข้าใจว่าทำไม เธอแต่งตัวไปโรงเรียนอย่างเงียบๆ ไม่มีรอยยิ้มเหมือนเคย ทั้งวันนั้นมะลิรู้สึกเหมือนโลกไม่สดใส เพื่อนๆก็ดูเหนื่อยๆ ครูก็ไอเบาๆ และดอกไม้ริมทางก็ดูเฉา ตอนเย็นเธอกลับถึงบ้าน เห็นกระจกหน้าต่างสะท้อนใบหน้าเศร้าของตัวเอง อาทิตตะคงไม่กลับมาแล้ว เธอพูดแผ่วๆ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้น เจ้ายังไม่รู้หรอมะลิ ข้าไม่เคยไปไหนเลย มะลิหันขวับ และเห็นแสงอ่อนๆจากในกระจก มันส่องออกมาจากตรงหัวใจของเธอเอง ยิ้มแรกของเจ้านั่นแหละ คือที่อยู่ของข้า ตราบใดที่เจ้ามีรอยยิ้มในใจ แม้ไม่มีแสงอาทิตย์ ข้าก็ยังอยู่กับเจ้าเสมอ มะลินิ่งไป ก่อนจะยิ้มช้าๆ แสงอบอุ่นจากหัวใจเธอ ค่อยๆกระจายทั่วห้อง ทำให้แม้วันที่ฝนตก ก็อบอุ่นราวกับมีแสงอาทิตย์อยู่จริงๆ ตอนที่ห้า ความลับที่มะลิอยากแบ่งปัน หลังจากวันนั้นมะลิเริ่มบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนว่า รู้ไหม ทุกเช้ามีแสงน้อยชื่ออาทิตตะอยู่ในรอยยิ้มของพวกเรา เพื่อนๆหัวเราะ พูดอะไรของมะลิเนี่ย แต่พวกเขาก็ลองยิ้มกันในตอนเช้า และสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ครูเข้าห้องเรียนมา เห็นเด็กๆยิ้มพร้อมกันก็หัวเราะอย่างสดใส ทั้งวันนั้นอากาศดีอย่างประหลาด แม้ยังมีเมฆอยู่เต็มฟ้ามะลิมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วเห็นลำแสงทองเล็กๆทะลุผ่านเมฆลงมา ในแสงนั้น เธอเห็นอาทิตตะโบกมือให้เบาๆ ดีมากมะลิ ตอนนี้เจ้ารู้แล้วใช่ไหม ว่าความลับของยิ้มแรกในตอนเช้าคืออะไร มะลิยิ้ม รู้แล้วค่ะ มันคือการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยหัวใจที่พร้อมจะมอบความอบอุ่นให้คนอื่น อาทิตตะยิ้มตอบ ใช่แล้ว และเมื่อเจ้ามอบรอยยิ้มให้คนอื่น โลกทั้งใบก็จะยิ้มกลับมาเช่นกัน ตั้งแต่นั้นมา มะลิไม่เคยลืมที่จะยิ้มทุกเช้าอีกเลย และบางที หากใครมองดีๆในยามเช้า อาจเห็นแสงเล็กๆระยิบระยับอยู่ข้างแก้มของเธอ นั่นแหละ คืออาทิตตะ วิญญาณแห่งแสงแรก ที่เต้นระบำอยู่ในรอยยิ้มของเด็กหญิงคนหนึ่ง แง่คิดจากนิทาน ยิ้มแรกในตอนเช้า ไม่ใช่รอยยิ้มบนใบหน้า แต่รอยยิ้มในใจที่บอกตัวเองว่า วันนี้เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยความอบอุ่นและเมตตาอีกครั้ง